กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของนะครับ คำศัพท์นะครับหรือว่าเรื่องของความหมายของนะครับ คำพูดนะที่เกิดขึ้นภายในเรือนจำนะครับวันนี้ผมจะ มาอธิบายนะครับเรื่องของคำพูดนะครับ3คำนั่นก็คือเดินเซิ้ง นะครับเดินแรงแล้วก็เดินแกงนะครับนะสามเดินเลยนะครับนะมีความหมายแตกต่างกันยังไงนะครับลักษณะการนำไปใช้นะครับนะเป็นแบบไหนนะครับนะก็มาฟังกันดูนะครับนะ สำหรับเดินเซิ้งนะครับนะ ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับคือภายในเรือนจำเนี่ยทุกคนอ่ะส่วนมากนะครับใช้คำว่าทุกคนส่วนมากจะมีหน้าที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นผชลนะครับเป็นผชงนะครับนะ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆนะครับนะที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมานะครับนะ รวมถึงนักโทษทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็จะมีกองงานทำนะครับนะหรือว่าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับนะ เป็นโยธาแดนนะครับนะคอยซ่อมบำรุงนั่นนี่นู่นก็มีนะครับนะคอยเก็บขยะ นะครับ รอบๆอาคารนะครับนะคอยลอกท่อระบายน้ำภายในแดน นะเป็นช่างตัดผมประจำแดนนะครับนะ เป็น เจ้าหน้าที่นะครับขายของอยู่ในร้านค้าสหกรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่นะครับแต่มันจะมีคนอยู่กลุ่มนึงนะครับเรียกว่ามีอภิสิทธิ์พิเศษนะครับนะเหนือนักโทษคนอื่นๆนะครับนะอย่างเช่นคนที่เขาตัดยอดนะครับนะตัดยอดกองงานนะครับนะก็คือ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปทำงานนะครับหรือว่าขึ้นไปก็ไม่ได้ทำงานนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็จะอยู่ในลักษณะของพวกเดินเซิ้งนะครับนะก็คือวันๆไม่ทำอะไรนะครับไม่ต้องทำงานนะไม่ต้องขึ้นกองงานก็เดินไปเดินมาอยู่ในแดนนะครับหรือบางคนที่เป็นพ่อบ้านนะครับนะเป็นขาใหญ่ นะครับนะหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นผชลนะ ก็จริงนะครับนะมีหน้าที่ทำก็จริงแต่ว่าลักษณะหน้าที่อย่างเช่นช่วยเจ้าหน้าที่จัดแถวตอนเช้าอย่างเงี้ย พอหลังจากจัดแถวไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำ นะครับชัดเจนก็เดินเซิงอยู่ในแดนนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นโยธาประจำแดนอย่างเงี้ยนะครับนะเช้ามาก็เดินเก็บขยะนะครับรอบๆอาคารนะครับดูท่อระบายน้ำนั่นนี่นู่นเสร็จแล้วก็ นะครับตอนบ่ายก็ไม่ได้ทำอะไรก็เดินเซิงไปเซิงมานะครับคำว่าเดินเซิงเนี่ยหมายถึงคนที่นะครับไม่ได้มีหน้าที่ทำนะครับเป็นชิ้นเป็นอันนะครับนะทีนี้มาถามว่า อย่างพ่อบ้านอย่างขาใหญ่เนี่ยนะครับนะ แล้วเขาสามารถเดินเซิงได้เพราะเขาเป็นพ่อบ้านเขาเป็นขาใหญ่นะครับหรือว่าเป็นแบบประเภทใหญ่ครับแดนอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับนะ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับพวกอิทธิพลเกี่ยวกับพวกอำนาจนะครับต่างๆเนี่ยนะครับในแดนเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า อยู่ดีๆนะครับเฮ้ยผมอยากเป็นพ่อบ้านผมตั้งตัวมาเป็นพ่อบ้านปุ๊บนะครับ แล้วทุกคนนับถือผมแล้วผมจะเดินเซิ้งได้ไม่ใช่นะครับนะมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับนะเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับนะแต่ความหมายของคำว่าเดินเซิ้งนะครับนะนั่นก็คือคนที่ไม่มีงานทำเป็น หลักแหล่งนะครับหรือว่า มีงานทำแต่มีทำแค่แป๊บเดียวนะครับนอกนั้นก็เดินไปเดินมาในแดนนะครับนะเซิ้งไปเซิ้งมานะครับนะอย่างเช่นนะครับวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ต้องทำงานกันนะครับนะแล้วก็พากันเดินไปเดินมานะครับนะลักษณะนี้เขาก็จะแซวกันเฮ้ยมึงเดินเซิ้งกันทำไมนะครับนะคำว่าเดินเซิ้งเนี่ยหมายถึงคนที่เดินไปเดินมาในแดนโดยที่ไม่ได้มีงานทำนะครับไม่ต้องทำงานประจำนะครับหรือว่าลักษณะของการนะครับเดินไปเดินมาในแดนนะครับเดินไปเล่นหมากฮอตเดินไปซื้อน้ำกินเดินไปซื้อขนมนะครับนะเดินไปดูเขาเตะตะกร้อเดินไปดูเขาเล่นกีตาร์นะครับนะก็จะถูกเพื่อนๆแซวว่าเฮ้ยมึงเดินเซิ้งทำไมนะแต่ถ้าเป็นวันปกติที่เขาทำงานกันนะครับคนที่เดินเซิ้งก็จะมี นะครับลักษณะของคนที่มีอภิสิทธิ์พิเศษนะครับนะเหนือคนอื่นนะครับนะเป็นยอดลอยตัดยอดกองงานนะครับนะ ตัดยอดย้ายแดนนะครับเป็นพ่อค้านะครับที่เสียตั๋วให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องขึ้นกองงานไม่ต้องทำงานนะครับนะถึงเวลาขายของตอนเช้าครับคนขึ้นแดนไปหมดปุ๊บตัวเองก็นะครับเดินไปเดินมาอยู่ในแดนนะครับเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำเดี๋ยวก็ไปกินข้าวเดี๋ยวก็อะไรลักษณะแบบนี้นะครับนะ พวกที่มียอดต่างๆนะครับลักษณะของการเดินเซิงก็จะประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้นะมาพูดถึงเดินที่2นะครับนั่นก็คือเดินแรง นะครับคำว่าเดินแรงเนี่ยคืออะไรนะครับคนที่เดินแรงเนี่ยนะครับก็หมายถึงนะครับคนที่ออกลูกนักเลงนะครับคนที่ออกลูกนักเลงออกตัวมีเรื่องพร้อมปะทะนะครับนะลักษณะเขาจะเรียกว่าพวกเดินแรงนะครับนะสมัยผมเดินแรงนะครับคุณยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะครับนะบางคนเอามาใช้ข้างนอกนะสมัยผมเดินแรงนะทิศยังเล่นลูกแก้วอยู่เลยนะครับคำว่าเดินแรงเนี่ยก็หมายถึงคนที่นะครับพร้อมปะทะพร้อมต่อยตีนะครับนะก่อนที่จะเป็นซามูเนี่ยนะครับนะหรือว่าซามูไรเนี่ยคุณต้องเดินแรงก่อนนะครับนะต้องเดินแรงก่อนนะครับต้องพร้อมดับเครื่องชนนะมีเรื่องมีราวนี่ต้องเด้งให้เพื่อนตลอดต้องออกตัวแทนตลอดนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าคนเดินแรงนะครับนะมีอะไรปุ๊บต่อยเตะตีต้องพร้อมนะครับนะไม่เน้นเจรจาครับเน้นการกระทำเน้นต่อยเน้นตีเน้นถึงตัวนะครับนะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าพวกเดินแรงนะครับนะโอ้ทิศเดินแรงเลยช่วงนี้นะครับนะ ทิศอยากเป็นซามูเหรออะไรบางทีมันก็มีการแซวกันพูดคุยกันนะครับนะดังนั้นนะครับคำว่าเดินแรงเนี่ยก็คือคนที่ นะครับพยายามปั้นตัวเองนะพยายามปั้นตัวเองสร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อจะเป็นซามูเพื่อจะเป็นพ่อบ้านในอนาคตเพื่อจะเป็นขาใหญ่ก็แล้วแต่นะครับนะพูดง่ายๆก็คือโชว์นะครับนะมีงานโชว์ผลงานตลอดนะครับนะมีเรื่องปุ๊บเอ้ยคนนี้ไปอีกแล้วว่ะโอ้โหคนนี้เดินแรงตลอดเลยนะครับลักษณะของคำว่าเดินแรงนะครับนั่นก็คือคนที่พร้อมปะทะนะครับนะบางคนก็นำศัพท์นี้ออกมาใช้ข้างนอกนะครับนะเวลาวัยรุ่นมีเรื่องมีราวเนี่ยนะครับมี มีคนไหนที่แบบว่าออกหน้าก่อนเพื่อนเลยโอ้โหไอ้ทิศเนี่ยเดินแรงชิบหายเลยนะคำพูดลักษณะนี้นะครับนะก็คือการที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งนะพร้อมปะทะนะพอตัวนะครับนะ พร้อมที่จะโชว์ผลงานนะครับ ลักษณะของคำว่าเดินแรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเดินแกงนะครับนะสำหรับเดินแกงนะครับเขาใช้เรียกกันนะครับเด็กเดินแกงนะครับนะไปเดินแกงมาให้หน่อยลักษณะแบบนี้นะครับความหมายของคำว่าเดินแกงนะครับมันเป็นตรงตัวเลยก็ได้นะครับนะเป็นศัพท์ตรงตัวเลยก็ได้นะครับคือเวลาเราอยู่เป็นบ้านเนี่ยนะครับนะ เวลาเรานั่งกินข้าวนะครับนะเขาก็จะใช้เด็กเนี่ยไปเอาแกงให้แกงจริงๆเลยนะครับแกงหลวงนี่แหละนะครับบางคนก็แบบว่าเอาถุงไปใส่เอากระติกน้ำไปใส่นะครับนะพ่อบ้านก็จะนั่งรอกินนะครับนะพ่อบ้านซามูประจำบ้านหัวเรือประจำบ้านนะครับนะลูกบ้านที่เป็นระดับนะครับหัวหัวก็จะนั่งรอกินนะครับส่วนพวกท้ายๆนะครับก็จะไปเดินแกงให้นะครับคำว่าเดินแกงนี่คือเดินแกงจริงๆเลยนะครับนี่คือความหมายที่ตรงตัวนะครับนะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับแต่มันมีความหมายแอบแฝงอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือคำว่าเด็กเดินแกงเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่ามันเป็นเด็กรับใช้ พูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กรับใช้นะครับเขาใช้ทำอะไรก็ใช้นะครับแต่เขาไม่ได้ว่าเฮ้ยไปเดินซื้อบุหรี่ให้หน่อยนะในสมัยก่อนที่เขาดูดบุหรี่กันอย่างเงี้ยนะครับนะเด็กรับใช้ในบ้านเนี่ยก็ต้องไปต่อแถวซื้อบุหรี่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยร้านค้านะครับบางเรือนจำเนี่ยเขาจะขายบุหรี่เป็นเวลานะครับนะช่วงก่อนขึ้นเรือนนอนเนี่ยนะครับเขาก็จะต่อแถวเลยนะครับนะต้องไปเบิกเอานะครับนะต้องไปเบิกเอาที่เพื่อเอามาไว้ขายนะครับ ในบางเรือนจำที่เขาสามารถนะครับดูดบุหรี่ได้ในสมัยก่อนนะครับนะยาเส้นบุหรี่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ขายพร่ำเพรื่อนะครับไม่ได้ไปซื้อได้ตลอดนะครับเขาจะมีเวลาขายในบางเรือนจำนะครับดังนั้นนะครับเด็กเดินแกงหรือว่านะครับเด็กเดินเนี่ยนะครับก็ต้องไปทำหน้าที่ไปยืนต่อแถวนะครับนะซึ่งมันต้องต่อแถวตากแดดด้วยนะครับบ่ายสามนี่แดดร้อนๆนี่ต้องไปนะครับนะคำว่าเดินแกงนะครับมันก็ยังใช้เป็นคนที่มีหน้าที่รับใช้ภายในบ้านนะครับนะรับใช้นะครับเขาใช้ไปเดินซื้ออะไรก็ไปนะครับนะพ่อบ้านเดินให้ไปหยิบนั่นหยิบนู่นนะครับเดินไปซื้อของซื้อขนมอะไรก็ต้องไปให้เขานะครับนะลักษณะของคำว่าเด็กเดินแกงก็ลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นความหมายตรงตัวก็คือเดินแกงจริงๆนะครับไปเอาแกงหลวงมาให้บ้านกินเนี่ยคำว่าเด็กเดินแกงเลยชัดๆตรงๆตัวนะครับนะถามว่าทำไมต้องไปเอาแกงหลวงมาให้บ้านกินคือว่า ลักษณะการอยู่ ในเรือนจำเนี่ยถ้าเขาอยู่เป็นบ้านเนี่ยเวลาเขากินข้าวเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยไปนั่งกินที่โรงเลี้ยงนะครับน้อยมากนะครับถ้าลักษณะของบ้านไหนที่เขาแข็งๆนะครับเขาก็จะมีที่ประจำของเขานะครับแล้วก็มีแกงซื้อนะครับ 3-4 อย่างนะครับแล้วก็ให้เด็กเดินแกงเนี่ยไปเอาแกงหลวงมานะครับนะซึ่งจะมีนะครับฝ่าย จัดเลี้ยงนะครับนะคนตักแกงเนี่ยตักไว้ให้นะครับนะผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ เรื่องอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับนะก็คือตักแกงขายนั่นแหละนะครับนะตักแกงขายบางทีก็มีหมูทอดนะครับ มีปลาทอดซึ่งนะครับ คนตักแกงนี่แหละนะครับ เป็นคนเดินเรื่องนะครับนะไปถึงนะครับ แดนทำอาหาร แดนทำอาหารเนี่ยก็จะเอาหมูทอดนะครับ เอาปลาทอดนะครับ ฝากมานะครับ โดยแลกกับบุหรี่แลกกับกาแฟนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะซึ่งมันมีความซับซ้อนอยู่นะครับนะถ้าเพื่อนๆเข้าไปเพื่อนๆจะนึกภาพออกนะครับ แต่ถ้าอธิบายให้ฟังเพื่อนๆจะค่อนข้างที่จะงงว่าเอ๊ะมันทอดมายังไงนะครับพูดง่ายๆก็คือนะครับ แดนทำอาหารเนี่ยนะครับนะ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีวัตถุดิบนะครับเขาก็จะทอดหมูขายทอดปลาขายนะครับ ตามที่นะครับบ้านต่างๆสั่งไปนะครับ สั่งไปปุ๊บเขาก็จะหมกมากับข้าวนะครับพอถึงเวลาเนี่ยนะครับเด็กเดินแกงนี่แหละก็จะไปเอามานะครับ เอามากินในบ้านนะครับนะโดยแลกกับบุหรี่แลกกับกาแฟเขาก็จ่ายกันนะครับนะจ่ายกันเป็นตั๋วเป็นบุหรี่เป็นกาแฟเป็นหมึกสักเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่จะตกลงกันนะครับนะในลักษณะแบบนี้นะครับนะเด็กเดินแกงเนี่ยก็คือเดินแกงจริงๆ ไปเอาแกงมานะครับ แล้วก็นะครับมีหน้าที่ก็คือคอยรับใช้ในบ้านนะครับนะคือถ้าพูดว่าเฮ้ยเองเป็นเด็กเดินแกงนะ เห็นอยู่ในเรือนจำเองยังเป็นเด็กเดินแกงอยู่เลยคำว่าเดินแกงนี่คือ นะครับเลเวลต่ำสุดของบ้านแล้วนะครับนะพูดง่ายๆก็คือเขาใช้อะไรก็ต้องทำนะครับนะเด็กเดินแกงนี่คือถ้าอยู่ในบ้านนี่ก็คือคนที่ต้องทำตามที่เขาบอกนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของ3เดินนะครับ เดินเซิ้งเดินแรงแล้วก็เดินแกงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจความหมายของ3เดินนี้นะครับนะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ครับผม